อาเพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของสังคม วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 งวดที่ผ่านมาก็คือมือวันพุธของสังคมบ่เข้าเนาะพี่น้องรุด เลขบนมันออกนี่85ล่างก็คือ79เด้อพี่น้องเด้อนี่ ของสังคมบ่เข้าเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย เดี๋ยวสิโทรเอา วันศุกร์ ที่ 16 หรือว่าสิไปเลาะบ้าน ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะมันสิว่างบ่ เพราะว่ารัฐบาลไทยโอ้ โค้งไปทางใดเนาะ รัฐบาลไทยออกมื้อนี้ วิ่ง บน ล่าง เตรียมไว้พร้อมพี่น้อง เลขติดเลขประกบเตรียมไว้พร้อม เสียงพัดลมกระดังวืนวืน ว่างว่างวะน้อ มาพี่น้องถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ บ่เกิน8 นาทีดอก พัดลมหนังแห้งพอปิดก่อน
77 คือมิด
ไม่คือยังได้ยินเสียงอันซื้อตัวใดเลขเดี๋ยวนี้
ผมเพิ่นถามเจ้าซื้อตัวใดเลข
ไอ้
โอเค
ครับผม
อันสิมาขอลาวพัฒนาพ่อสร้าง
ครับผม
เป็นจั่งใดเดียวตัวใดรัฐบาลไทยหนัก
รัฐบาลไทยมัก 17 นะครับ
ๆ ฮะ
17
มัก 17 ติ
ครับผม
เอาลาวพัฒนาพ่อสร้าง
ครับผม
วิ่งบนล่าง
ยังครับผม
วิ่งบนล่าง
บนล่าง 6 กับ 7
6 กับ 7
ครับผม
เลขติด
012
012
ครับผม
จับคู่
60
60
61
61
62
62
70
70
71
71
72
72
สามตัว 471
471
261
261
เน้นหลักครับ 70 กับ 71
อันนั้นเลขวิ่ง เลขวิ่งเน้น 7 บ่
ครับผม
70 71 เนาะ
ครับผม สามตัวก็ 471
เน้นสามตัว 471
ครับผม
เฮ็ดงานอยู่บ่
เฮ็ดครับ
เอาตีกรอบหมดล่ะ เอา ว่าเป็นหยัง โอ้ เฮ็ดงานอยู่ติ
ครับ
ว่ามันบ่ว่าง ว่ามันไปหาเลาะได้เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
คืออิ่มแล้ว
เลาะแล้วแล้ว เลาะแต่มื้อวาน
โอ้ อิ่มแล้วแม่นบ่
บ่แล้ว อิ่มแล้ว ครับ
ขอให้มันหมานเนาะพ่อสร้าง
ครับผม
อันนี้บัดมัก อันมัก 29 กับ 5005
ลาวหรือรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยแหม
อ๋อ ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ เอาน้ำเขาไปเช็ดให้ดู
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา ขอย้ำเพราะว่าลาวพัฒนามันมือเดียวกันกับรัฐบาลไทย มันศุกร์คือกัน16คือกัน บนล่างนี่ให้วิ่ง6กับ7เน้นเน้น7เลขติดเลขประกบก็แม่น012จับคู่กับ60 61 62 70 71 72เลข3ตัวนี่คือ471เป็นตัวเน้นตัวรองนี่คือ261เป็นตัวรองนะพี่น้อง ตีกรอบคือกันแต่ว่าถ้าสีเราพี่น้องตัวเน้นตัวเด่น เพิ่นเน้นให้70 71ได้อพี่น้องเด้อ ถ้าสีให้ดอกตัวเน้น พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง รัฐบาลไทยเพิ่นก็มัก71แบบว่า17 71เด้อพี่น้อง ลาวก็ยังมามัก71อีกอยู่ ขอบบุญขอบคุณพอสร้างคมอีกเทีย ขอให้พี่น้องโชคหมานเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ทั้งไทยทั้งลาวกันล่ะ มื้อนี้เตรียมเฮกันโลดเนาะพี่น้อง เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม